เนื้อหานี้เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดการรับฟังเรื่องราวต่างๆ ที่ทางช่องมาตาหามาเล่า ได้นำมาเสนอ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตาม รับชม รับฟัง มีความสุขความเจริญ ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง มีสุขภาพ พลานามัยแข็งแรง สำหรับคลิปนี้ มาตาหามาเล่า จะมานำเสนอ พระคาถาห้ามเลือด ซึ่งเป็นคาถาโบราณที่หายสาบสูญ ผู้บรรยายได้ค้นพบพระคาถานี้ในสมุดบันทึกเก่าๆ ที่บันทึกเรื่องราวเอาไว้ ราวๆ 30 ปีที่แล้ว ลายมืออาจจะลางเลือนไปบ้าง ในนั้นมีพระคาถาอยู่หลายคาถา ที่มาที่ไปผู้บันทึกได้เล่าว่า ผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดนั้นเป็นชั้นครูบาอาจารย์ด้านสายเวท ท่านไม่ใช่สายขาวหรือสายดำ แต่เป็นสายเทาๆ ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างทั้งสองสาย ถ้าสายขาวจริงๆ ก็ไม่อาจใช้บางพระคาถาได้ เพราะต้องใช้พุทธคุณเท่านั้น ซึ่งผู้ที่จะใช้พุทธคุณแก่กล้าได้ ต้องเป็นผู้ที่ได้ฌานสี่ แต่สายเทาสายดำนั้น บุคคลทั่วไปก็สามารถว่าพระคาถาได้ แต่ต้องเป็นผู้ที่มีจิตแข็ง พระคาถาจึงจะเกิดอานุภาพ และต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของครูบาอาจารย์ในสายของตัวเองที่ท่านได้ห้ามอะไรเอาไว้ โดยหลักๆแล้วก็จะห้ามลักขโมย ของที่เจ้าของเขาไม่ให้ ห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่น หรือห้ามผิดศีลข้อ3นั่นเอง ผู้บันทึกพระคาถานี้ ได้เห็นผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก มีความเดือดร้อน หลั่งไหลกันเข้ามา ขอให้อาจารย์ท่านนี้ช่วย ซึ่งท่านก็สามารถช่วยได้ทุกราย ผู้บันทึกได้รับการถ่ายทอดพระคาถาเอาไว้เมื่อ 30 ปีก่อน ส่วนผู้บรรยายจะค่อยๆนำพระคาถาที่บันทึกเอาไว้มาเผยแผ่ในทางช่องมาตาหามาเล่าในโอกาสต่อไป แต่ก็เปิดเผยได้เป็นบางพระคาถา เพราะบางคาถานั้นก็จะมีคำที่มองดูว่าหยาบคาย ทางช่องจึงไม่อาจนำมาลงให้รับชมได้นะคะพระคาถาห้ามเลือด ว่าพระคาถาดังนี้ พุทโธอรัญโย กาลโถ อนุตทโล กัมมาวลัง อัตสายิ พุทโธ อรัญโย กาลโถ อนุตทโล กัมมาวลัง อัตสายิพุทโธ อรัญโย กาลโถ อนุตทโล กัมมาวลัง อัตสายิ ว่าพระคาถาสามจบ ผู้ที่ฝึกจิตมาดี และเป็นผู้ที่มีจิตแข็ง ไม่ผิดกฎของครูบาอาจารย์ที่ตั้งไว้หากเมื่อรวมจิตให้มีสมาธิได้ แล้วบริกรรมพระคาถา ก็จะเกิดความเข้มขลัง เนื้อหาข้างต้นเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล ที่ทางช่องได้นำมาเสนอบรรยาย และเล่าสู่กันฟัง มาตาหามาเล่า ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆ ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดๆ ผ่านพ้นทุกวิกฤตปัญหาไปได้ด้วยดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ